เต็มคาราเบลครับมาแล้วมาแล้วครับอยู่กับป้อมประนอมครับ สวัสดีวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนน ประชาอุทิศประมาณซอย 3 ครับสน.ราชบูรณะนะครับเต็มระบบครับจุดนี้ นะครับแยก ใต้ทางด่วนนะครับ ก่อนถึงวิทยาลัยเชตุพนครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกโดนนะครับตรงนี้ บอกเลยนะครับว่าไม่สวมหมวกกันน็อกนี่โดนแน่ๆครับตำรวจจราจรสน.ราชบูรณะครับ กวดขันวินัยจราจรเป็นอยู่เรื่อยนะครับบริเวณตรงนี้แยกนี้นะครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกนี่โดนนะครับนะ ตรงนี้จะเป็นใต้ทางด่วนนะครับตรงขึ้นมาจากทางดาวคะนองครับ คนละมุมครับยืนดักคนละมุม อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนะครับพี่น้องชาวในย่าน ทุ่งคุ ราชบูรณะแล้วก็ประชาอุทิศครับ จุดนี้ ยืนดักกันเต็มเลย อย่าลืมครับสวมหมวกกันน็อกมาได้แยกนี้ เวลานี้ครับช่วงบ่ายๆบ่ายสอง จะเห็นเป็นประจำนะครับทุกคนเห็นไหม ตามซอกตามมุมนะครับ เป็นจราจรสน.ราชบูรณะนะครับทุกคน จุดนี้บริเวณนี้นะครับ นี่ ไม่พร้อมอย่าหามาครับช่วงบ่ายๆไม่พร้อมอย่าหามา นี่ครับยืนกันแบบนี้แหละครับมีเห็นสี่นายครับณตอนนี้ ยืนดักกันสี่นายครับด่านไม่ต้องยืนดักง่ายดี อำนวยความสะดวกไปในตัว ระวังครับจะชนเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวเดียวนะครับนะ